ครับ ผม นายเกริกพรหมทสารปศุสัตว์อำเภอสะไคร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย วันนี้ จะมาแนะนำเรื่องโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะครับ โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ หรือว่าทกค ชื่อย่อนี้ คือมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ยากจน แต่ สนใจในการ เลี้ยงสัตว์ คือสนใจอาชีพการเลี้ยงสัตว์ คือโครงการทกคนี้ คือจะมี โคกระบือ สำหรับเกษตรกรเพื่อนำไปเลี้ยงเพื่อเพิ่มรายได้ เพิ่มการผลิตโคกระบือ คุณสมบัติของ เกษตรกรนะครับที่จะ ขอรับ โคกระบือในโครงการธนาคารโคกระบือนี้ คือต้องมีอายุ ครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเป็นเกษตรกร ที่ทำอาชีพการเกษตรนะครับ แล้วก็ มีอาชีพ ทำไร่ทำสวน มีพื้นที่เลี้ยงสัตว์ตรงนี้ แล้วก็มีเกณฑ์จวทคือรายได้ตามจวท1ในปัจจุบันนะครับ ก็คือมีความรู้ความสามารถ เคย คุ้นเคยกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือโครงการธนาคารโคกระบือนี้ เกษตรกรที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกแห่งนะครับ ทางปศุสัตว์อำเภอก็จะ รับ แบบแสดงความจำนงในการขอรับ โคกระบือของโครงการธนาคารโคกระบือนี้ไปเลี้ยง ก็เมื่อได้รับการคัดเลือกแล้ว ทางโครงการธนาคารโคกระบือ จะ ได้นำโคกระบือที่เกษตรกรมีความต้องการที่จะนำไปเลี้ยง ในการเลี้ยงดูโคกระบือ ในโครงการธนาคารนี้ เกษตรกรต้องรับผิดชอบตามสัญญา ของธนาคารโคกระบือนะครับก็สัญญานี้ จะมีอายุสัญญา 5 ปี เมื่อเกษตรกรเลี้ยงครบ 5 ปีแล้ว เกษตรกรถึงจะได้รับ แม่โค แม่กระบือตัวนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองนะครับ คือ ในเมื่อ ลูกโคกระบือที่เกิดจาก แม่โคกระบือตัวแรกที่รับไปแล้วเนี่ย คือเมื่อลูกเกิดอายุ 18 เดือน ตัวนี้ลูกโคกระบือลูกสัตว์ที่เกิดนี้จะได้นำไปขยายเพื่อให้เกษตรกรรายอื่นนำไปเลี้ยงต่อไป เมื่อ ลูกเกิดตัวที่2 ลูกสัตว์ที่เกิดตัวที่2นั้น จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกรผู้เลี้ยงดูแม่โคกระบือตัวนั้น เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองต่อไปครับ เมื่อเกษตรกรได้รับ โคกระบือไปแล้ว เกษตรกร มีหน้าที่ เลี้ยงดูโคกระบือให้สมบูรณ์แข็งแรงในระยะเวลา 5 ปี คือสัญญาที่ทำไว้ในระยะ 5 ปี ถ้าเกิด สัตว์คือแม่โคกระบือที่รับไปนั้น ป่วย ตายให้รีบแจ้งทางปศุสัตว์อำเภอ เพื่อดำเนินการ ชันสูตร ว่าสัตว์นั้น ได้ตายลง ก็ จะได้ ทำการแก้ไขในสัญญา เพราะสัญญา ที่เกษตรกรรับโคกระบือไป 5 ปีนั้น คือมีพันธสัญญาก็คือ แม่โคกระบือนั้นคือมีราคาที่ตามสัญญากำหนดไว้ว่า ราคาสัตว์ตัวนั้นตัวละเท่าไหร่ ถ้าเกษตรกรผิดสัญญาคือนำสัตว์นั้นไปขาย หรือตายโดยไม่รับแจ้ง ก็จะต้อง ชำระค่าแม่พันธุ์โคกระบือตัวนั้นตามสัญญาที่ราคาได้ระบุไว้ในสัญญาตัวนั้น แต่ถ้าสัตว์นั้นตายด้วยโรคระบาด หรือว่ามีเหตุอันใดที่ตาย คือปศุสัตว์อำเภอ หรือสัตวแพทย์ จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดจะได้ไปชันสูตรเพื่อตรวจสอบว่าท่านได้กระทำผิดสัญญาหรือไม่ ถ้าไม่ได้ผิดตามสัญญาที่กำหนดไว้ เกษตรกรก็ ไม่ต้องชดใช้ตามพันธสัญญานั้นครับ
ดีค่ะ ดิฉันนางกุหลาบคำผาสุกนะคะ เป็นสพก.อำเภอสักไครจังหวัดหนองคายนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนวัวพระราชทาน2ชุดนะคะ ชุดแรกตั้งแต่ปี 53 นะคะ แล้วก็ส่งจบไปแล้ว การรับวัวพระราชทานนี้ดียังไง ก็คือ1มันเป็น เงินเก็บของครอบครัวนะคะ เพราะว่าการที่เราได้เลี้ยงชุดแรกนั้น ก็เป็นการที่ ช่วยให้สถานภาพของครอบครัวดีขึ้น ดียังไงหนึ่งละเป็นเงินเก็บของครอบครัว เป็นรายปีนะคะ สองลดต้นทุนการผลิตนะคะ เพราะว่าเราจะได้นำมูลสัตว์ของวัวที่เราทำเนี่ยผลิต1ปีเนี่ยไปลดต้นทุนในการทำการเกษตร เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลย นะคะ สาม มันเป็น รายได้เสริมอีกตัวหนึ่งก็คือ เราสามารถ เลี้ยงแล้วก็ ลดต้นทุนในการตัดทำลายหญ้า ในฟาร์มนะคะ
วันนิรันด